Have you been here before?
No, sir.
ความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างลูกชายนักโทษประหารกับเพชฌฆาตอาวุโส รวมถึงภาพเบื้องหลังระบบยุติธรรมอันน่าเคลือบแคลง ทำให้ Apprentice ได้รับการกล่าวขวัญว่าเป็นหนังสิงคโปร์ที่ดีที่สุดในรอบ สิบ ปี ได้รับเลือกประกวดในสายเอิงแซกแตงเคอกา เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์เมื่อปีก่อน หากน้อยคนที่จะรู้ว่ากว่าจะได้บทหนังระดับรางวัลต้องใช้เวลาพัฒนาบทถึง สาม ปี เพราะปัญหาที่ไม่สามารถสัมภาษณ์เพชฌฆาตและผู้เกี่ยวข้องได้ จนต้องส่งบทไปปรับปรุงที่สถาบันพัฒนาบทเยรูซาเล็มฟิล์มแลบประเทศอิสราเอล ปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่ ปีก่อนจุดประกายให้วันนี้โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์อินเตอร์เชื้อสายไทย เรย์มอนด์ พัฒนวีรางกูล ระดมทุนก่อตั้ง Southeast Asia Fiction Film Lab โครงการพัฒนาบทแห่งแรกของเอเชีย หวังเป็นฐานที่มั่นสร้างความแข็งแกร่งให้ภาพยนตร์ในภูมิภาค ได้คนในวงการหนังระดับโลกให้คำปรึกษา ประสบการณ์กว่า สิบห้า ปีในวงการภาพยนตร์เนี่ยแหละครับ ก็เลยทำให้คุณเรมอนด์มองเห็นว่าจริงๆแล้วใน Southeast Asia เนี่ยปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของการเขียนบท และก็พัฒนาบทภาพยนตร์ครับ ก็เลยทำให้เกิดเป็นโครงการ ซีฟิก ขึ้นมาเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ และก็พัฒนาบทภาพยนตร์ให้ดีขึ้น ซึ่งเรื่องของโครงการพัฒนาบทภาพยนตร์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยเขามีมาตลอดอยู่แล้วครับ เพื่อทำให้บทภาพยนตร์แข็งแรงนำไปสู่หนังที่ดีครับ ก็มีทั้ง Torino Film Lab Jerusalem Film Lab แล้วก็รวมไปถึง Sundance Film Lab ด้วยครับ
ปัญหาคือ ในเอเชีย ไม่ค่อยมีคนเข้าใจว่ามันดำเนินบทมันคืออะไรอย่างนั้นนะฮะก็เลยต้องอธิบายหน่อยแล้วก็เหมือนกับว่าหาทุนอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยง่ายครับใน Southeast Asia นี่นะไอการเขียนบทมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้กำกับเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นความผู้กำกับนี่เขาจะดูไอ้ตามองไอ้พวกหน้า ภาพแล้วก็ไอ้พวกตากล้องอะไรพวกนี้มากกว่าในการเขียนบทแต่ว่าเป็นสิ่งนี้มันสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเหมือนกับว่าที่ยุโรปหรือว่าที่ลาตินอเมริกาอะไรพวกนี้ตอนนี้เขาเจริญมากเพราะว่าเหมือนกับว่าเขามีพวกแลบเขามีพวกเวิร์กช็อปอะไรพวกนี้เพื่อสำหรับบทเยอะมาก
เราได้มาทำหน้าที่ลูกผู้ชายไทย ไม่ว่าจะจับได้ใบดำหรือใบแดง
ผ่านงานโปรดิวเซอร์หนังมาทั่วเอเชียทั้งไทย ฮ่องกง สิงคโปร์ และญี่ปุ่น รวมถึงเป็นคนคัดเลือกภาพยนตร์เทศกาลหนังเมืองคานส์สาย Critic Week และเทศกาลหนังโตรอนโต การคลุกคลีกับอุตสาหกรรมหนังเอเชียและตลาดหนังโลก ทำให้เรมอนด์เห็นว่าช่วงหลายปีหลังภาพยนตร์เอเชียเริ่มขายใน Films Market ได้ยากขึ้น อย่างในไทยที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดช่วงปี สองพัน ด้วยหนังแปลกใหม่ทั้งหนังนาค สตรีเหล็ก องค์บาก และฟ้าทลายโจร หากช่วงนี้กลับมีเพียงหนังรูปแบบเดียวกันมีเพียงเกาหลีเท่านั้นที่วงการหนังยังคึกคักน่าจับตา
ปัญหาของเมืองไทยมันจริงๆมันเป็นปัญหาของทั้งทั้ง industry ในใน Southeast Asia ก็คือเหมือนกับว่าตอนที่มันมีหนังฮิตขึ้นมาเขาจะตาม formula ไป แล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะ ไม่กล้าทำอย่างอื่นนะครับ แต่ว่าคุณก็รู้ว่าหนังไทยตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่มาก เพราะมันมีแค่หนัง romantic comedy มันได้ตังค์แต่ถ้า you ทำอย่างอื่นนี่นะมันหา มันมันยากมากนะฮะ
ตอนนี้เรย์มอนด์กำลังมีผลงานเรื่องใหม่ในฐานะโปรดิวเซอร์ สมุยซอง ของผู้กำกับมือรางวัลเป็นเอกรัตนเรือง ซึ่งมีกำหนดฉายปีหน้า กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS
You เห็นเหมือนกับว่าในตอนที่
รายงาน